ค่ะ
ไปอาจารย์ดร.รัชดาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านรัชดา
สวัสดีทั้งสองท่านและท่านผู้ชมค่ะ
อืม
ครับอาจารย์เมื่อวานมติคณะรัฐมนตรีเอาเรื่องดีๆกับชาวบ้านก่อนดีไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้พูดคุยกันนะ
เอาเรื่องแก้หนี้เลยนะคะ
เรื่องอะไร
หลายท่าน
ค่
แก้นี่
คงภูมิใจอยู่นะคะ
ะ
ก็สองโครงการที่คู่ขนานไปด้วยกันคือโครงการสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะคะ และ
ครับ
มหกรรมรวมใจแก้หนี้ในส่วนของโครงการสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนครม.ก็เห็นชอบที่จะให้ธนาคารออมสินเนี่ยไปปล่อยกู้แบบว่าอัตราดอกเบี้ยถูกมากนะคะ กรอบวงเงิน 2,000 ล้านบาทให้กับประชาชนคือไม่ต่ำกว่า 100,000 รายแหละ เพราะว่าจะปล่อยกู้ให้รายละไม่เกิน 20,000 บาทนะคะสำหรับคนที่มีรายได้ประจำผู้ประกอบอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยก็ไปขอกู้ได้ แต่ว่าขอให้มีสัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของโครงการสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนอันนี้ก็คือปลอดชำระหนี้เงินต้น 6 งวดแรกเลยนะคะ เวลาให้คืนเงินกู้ก็ 2 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ค่ะร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ ฟังข่าววันนี้เราก็ไปถ้าสนใจก็ไปธนาคารออมสินได้เลย เพราะว่าจะปล่อยกู้จนกว่าวงเงิน 2,000 ล้านนี้จะหมด หรือว่า
ค่ะ
สิ้น เดือนมกราคมปี 2566 ค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ต้องมีหลักประกันไม่ต้องมีคนค้ำเนาะอาจารย์
ไม่ต้องเลยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ อีกอันนึงก็คือทำควบคู่กันไป ถ้าคนที่มีปัญหาหนี้สินก็คือเป็นหนี้เราก็ต้องจ่ายคืน แต่ว่าเราสามารถเคลียร์กับเจ้าหนี้ได้ โดยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงยุติธรรมก็จัดมหกรรมใหญ่นะคะ รวมใจแก้หนี้ที่จริงก็จัดมาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะนี่ก็เดินหน้าต่ออันนี้เป็นแบบใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างถ้าคนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือนนทบุรีก็ไปที่ Impact เมืองทองธานี ช่วงวันที่ 4 ถึง 6 พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ขอนแก่นด้วย 18 ถึง 20 พฤศจิกายน ขอนแก่นนะคะ และ 16 ถึง 18 ธันวาจะไปที่เชียงใหม่ 20 ถึง 22 มกราอยู่ชลบุรีค่ะ และ 27 ถึง 29 มกราจะไปที่สงขลา อันนี้ก็คือสำหรับเราที่เป็นเจ้าหนี้ธนาคารพาณิชย์ธนาคารของรัฐ หรือว่าสถาบันการเงินต่างๆ เราไปคุยกันนะคะ เจรจาประนอมหนี้ทุกอย่างจะได้มีทางออกค่ะ
ค่ะ
คือคนที่จะใช้สิทธิ์ในเงิน 2,000 ล้านบาทนี้เนี่ยก็ต้องไปร่วมมหกรรมนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่จำเป็นค่ะ คือถ้าไปร่วมด้วยเนี่ยก็จะดี
เหรอฮะ
เพราะว่าถ้าเรามีทั้งเงินทุนก็อยากได้ไปทำทุนเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะแก้ก็ไปแก้ได้นะคะ
อืมค่ะ
คนที่ไม่ได้อยากจะกู้เงิน อยากจะไปเจรจาคุยกับธนาคารจ้าอยากจะยุบรวมหนี้ อันนี้ก็ไปคุยให้สบายใจค่ะ
เนื่องจากว่า 2,000 ล้านมันไปผูกกับมหกรรมรวมใจแก้หนี้เนี่ยแสดงว่าคนที่จะไปกู้ได้ต้องเป็นหนี้แล้วก็ถ้าเป็นหนี้แล้วก็ไม่มีเงินก็ต้องแต่ว่าจะให้ฉันได้จ่ายฉันจะต้องได้ทุนมาทำต่ออีกนิดแล้วจะไปชำระหนี้ได้เพราะงั้นเขาต้องเป็นหนี้หรือว่าต้องเป็นคนทั่วๆไปก็สามารถจะมาใช้วงเงินตรงนี้ได้ครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นผู้ที่เข้าร่วมใช่ค่ะเป็นผู้ที่เข้าร่วมรวมใจแก้หนี้นะคะก็แต่ว่าสามารถไปทำเรื่องขอ เรียกว่า
ผ่านธนาคารออมสิน
ได้เลยค่ะ
อืม
หรือถ้าท่านมีหนี้อยู่แล้วท่านไปทั้ง4
ไปลองหาข้อมูลกันก่อน
4 5 5 5 ครั้งนี้นะครับ4 ถึง 6เนี่ยก็ไปเจรจากับออมสินอยู่แล้วบอกว่าเนี่ยผมจะจ่ายได้ผมก็ต้องขอกู้ท่านก่อนนะเขาก็นี่คือการแก้หนี้เพิ่มทุนถูกไหมครับท่านครับ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ